สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและ accessory ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์จำหน่ายแล้วมากกว่า 800 ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมช่อง RID HiFi อยู่ตอนนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นAudio Interface นะครับผม RIWORAL นะครับผม Q24 อันนี้ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยแกะกันเลยแล้วกันนะครับ มาเช็คดูภายในกันว่าเป็นจังใดนะครับ <laughs> กล่องขยะเอ้ย <laughs> ถุงขยะเหมือนเดิมนะฮะถุงขยะเหมือนเดิม อันนี้ผมได้มาราคา 600 กว่าบาทนะฮะราคาเต็มอยู่ประมาณเท่าไหร่800มั้ง800 กว่าบาทนะครับผม นี่ผม F มาจากทาง Lazada นะฮะโอเค อันนี้เป็น Audio Interface นะ เป็นราคาถูกนะครับผม เหมาะกับงาน broadcast นะครับ broadcast นะครับผมก็ทำ broadcast เนี่ยผมแบบcast เกมอะไรประมาณเนี้ยไลฟ์สดนะครับ Audio Interface ของช่องเครื่องตัวแรกของช่องเลยครับผม ตัวแรก <laughs> เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะฮะ RIWORAL Q24 นี่นะครับ 24 บิต 192K นะครับ Professional High Different นี่ Audio Interface สุดยอด มาดูข้างในกัน หนักนะครับ มันหนักหนักนะฮะหัวหนักหนักอยู่นะฮะโอเคซีนอุ้ย โอ้โหร้อนมากเลยนะฮะตากแดดมานะเนี่ยซีลเขาเรียกว่าถุงกันไฟฟ้าสถิตมานะครับ แล้วก็มีคู่มือนะฮะหนึ่งตัว คู่มือก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมใช้งานก็น่าจะเสียบแล้วเล่นได้เลยหรือเปล่า ไม่ต้องลง driver อะไรนะครับผมใดๆหรือเปล่านะครับ น่าจะแหละนะครับ <laughs> เปิดดูครับผม ถุงกันไฟฟ้าสถิตนะฮะเป็นถุงแบบอย่างดีเลยโอ้โหโอเคสวยมีคราบไหมไม่ใช่คราบนะ สวยครับตอนแรกมันมีสีแดงแล้วสีดำนะตอนแรกผมจะเอาสีแดงแล้วมันดูแบบจี๊ดมาก แต่ว่ามันราคาจะแพงกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะมีPhantom นะครับผม 14 โวลต์นะครับ อันนี้สำหรับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็มีให้ลง ground ด้วยตรงนี้นะฮะถ้ามันมีจีมีน้อยก็ลง ground ไปซะนะฮะตรงนี้ <laughs> ที่ผมชอบตัวนี้เพราะว่า output เนี่ยมันมีหลายนะครับ มี 1 2 แล้วก็ 3 นะครับผม มี 3 output นะฮะหูฟังนะครับ 1 แล้วก็อันนี้เป็นunbalance นะครับผม เป็น6.3 แจ็ค 6.3 นะฮะ อันนี้ผมจะเอาไปต่อกับมอนิเตอร์นะครับ แล้วอันนี้เอาอีกคู่นี้ผมจะไปต่อกับคอมอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ in ก็แล้วแต่เลยว่าจะเอาอะไรเข้ามานะฮะ แล้วตัวนี้นะครับ PC ตัวนี้ผมก็จะเอาไปต่อที่เครื่องเล่นนะฮะ อันนี้เป็นเครื่องอัดนะครับ เครื่อง stream นะฮะประมาณนี้ แล้วก็power source นะครับ สามารถที่จะ ไม่ต้องต่อคอมก็ได้นะฮะ เสียบเปล่าแล้วก็ใช้ไฟเลี้ยงผ่านเขาเรียกว่าอะไรสายเหมือนคล้ายๆสายชาร์จเนี่ยของแบบนี้น่าจะเป็นของ แบรนด์ S นะฮะแบรนด์ S <laughs> สายชาร์จนะครับใช้น่าจะใช้ 5 โวลต์เลยนะครับผม 5 โวลต์ DC in นะฮะแล้วก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมี เป็น input นะฮะ2 input ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะต่อคอนเดนเซอร์ได้ แล้วก็ต่อเป็นกีตาร์พวก เครื่องดนตรีอะไรประมาณนี้ได้นะครับ มี mono เป็น mono แล้วก็เป็นสเตอริโอนะฮะ อันนี้ กดตรงนี้นะครับ มันจะ เปลี่ยนนะครับผม High Z นี่คืออะไร ไม่ทราบเหมือนกันนี่คืออะไรนะฮะ High Z นะครับผม มี volume ปรับ gain นะฮะ1 2แยกนะครับผม แยกกันเลย Loop Back นะฮะ Loop Back นี่ก็น่าจะเป็น สัญญาณจากข้างใน sound card ที่ออกมาหรือเปล่า Loop Back นะฮะ แล้วก็ Output มีปรับ volume Output ด้วยเลยครับผม Output จะเอามาดังเบามากน้อยแค่ไหนนี่ แล้วก็ volume phone นะครับ หูฟังนะครับผม อันนี้ปรับได้นะครับผมประมาณนี้แหละ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะไปต่อใช้งานให้ดูแล้วกันนะครับ ที่ในห้องนะฮะ ก็ ตอนนี้ร้อนมากไม่อยากเข้าไปถ่ายเลยนะฮะ <laughs> โอเค ไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองต่อแบบไม่ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่ให้ตัวนี้เนี่ยแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนคล้ายๆ preamp ลองต่อแบบนี้ดูนะครับเผื่อแบบใครที่จะเอาไปใช้งานอย่างอื่นนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับเอาไปใช้กับอุปกรณ์อื่นนะครับ ก็อันดับแรกนะครับซอสนะครับ power source ตรงนี้ก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ เลื่อนมาตรงฝั่งนี้นะครับ เพื่อจะใช้ไฟเลี้ยงนะครับ นี่ 5 โวลต์นะครับ ผมจะลองต่อแบบนี้ดูนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะใช้กับ ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ก็ เดี๋ยวลองเสียบไฟเข้าไปก่อน คอนเดนเซอร์แล้วก็ลำโพงนะฮะ USB อ๋อไม่มีอีก ต้องขยับ <laughs> มาทางนี้หน่อย พอดีสายไอ้ USB เขาอยู่ไกลนะฮะ USB โอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเสียบไฟเลี้ยงเข้าไปแล้วนะครับ เห็นว่าไฟจะติดแล้วนะครับ ตอนนี้ power แล้วก็48 โวลต์แล้วก็มีแจ็คนะครับแปลงนะครับผม อันนี้แจ็คแปลง power out นะฮะ อันนี้ผมจะต่อกับมอนิเตอร์นะที่เป็นตัวนี้นะครับมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับจะมี AUX อยู่นะครับ ความจริงผมรอแจ็ค unbalance อยู่ unbalance ที่เป็น เส้นเดียวนะครับ ยาวไปเลย แล้วก็ผมจะไปต่อหลังลำโพงตัวนี้นะ แต่ว่าแจ็คยังมาไม่ถึงนะครับ <laughs> ใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้แล้วก็แจ็คแบบนี้นะครับ หัวแปลงแล้วก็สาย 3.5 2PC นะครับ อันนี้ก็ร้าน RID HiFi มีขายเหมือนกันนะครับสายอันนี้ <laughs> ขายของนิดนึง เอาละครับผมต่อ power out นะครับนี่ไม่ใช่ power out main out นะฮะ ต่อ main out เข้าไป นะครับ LR นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ายังไงก็ได้หรือมั้ง R สีแดง L สีขาวนะครับ left ซ้าย right ขวาหรือเปล่า <laughs> นี่ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ก็วางลงไปนะครับมองไม่เห็นอีก ถอยกล้องนิดนึง แล้วนะครับอีกฝั่งนี้ นะครับ ฝั่ง 3.5 เนี่ย ไปเข้า AUX นะฮะ AUX ลำโพงนะครับผม เห็นหรือเปล่า โอเค เปิดเอาเสียงก่อน นะครับ ต่อคอนเดนเซอร์เข้าไปนะครับผมจะลอง ต่อเข้าไป ผมจะทดสอบกับคอนเดนเซอร์นะครับ ขี้เกียจเอาเครื่องดนตรีมา test นะ มันยุ่งยากนะครับ <laughs> เอาคอนเดนเซอร์ไปก่อนแล้วกันนะครับ BM 800นะครับ พื้นๆเลย อันนี้ฝั่งนี้นะครับ Input อันนี้ตูดไมค์ฝั่งนี้นะฮะ พัง <laughs> ขอต่อแบบรวดเร็วแล้วกันนะครับผม เสียบเข้าไป ปึ๊บ เมื่อกี้เห็นมีไฟ peak ด้วยตรงนี้ อีกฝั่งครับผม อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็ผมไม่แน่ใจว่ามันดูดไหมนะครับตัวนี้ ผมไม่กล้าเอาเท้าแตะพื้น แต่เป็น body เหล็กน่าจะ ก็เสี่ยงอยู่นะ อันนี้ลง ground นะครับ แนะนำให้ลง ground ก็น่าจะดี <laughs> ต่อละ ลองพูดดูครับผม โลโลโล ซิงซิงซิงเนี่ย มีไฟกระพริบเห็นไหมโลโลโล เนี่ยพอผมพูดเนี่ย ไฟเขียวขึ้นละ เดี๋ยวผมจะเร่งเสียง ลำโพงขึ้นด้วยถอยไปนิดนึง จะให้ดูเสียงลำโพง ให้ดูลำโพงด้วย โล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  ยังไม่ดังนะครับ มาหมุนตรง output นะครับผม output โลโล โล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  ดังแล้วนะครับผม ไอจีตรงนี้เนี่ยคือ สายคอนเดนเซอร์ไอสายไมค์คอนเดนเซอร์ผมมันไม่ดีนะครับ ตรงท้ายตรงเนี้ยมันไม่ค่อยดีนะครับ มันจะ มีแบบนั่นดัง นะครับ มันจะมีแบบว่า GG นะครับ เป็นบางครั้งนะครับผม ลองเร่งดูนะครับ โลโล ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 แต่มันจะไม่มี Echo ให้เหมือนมิกเซอร์นะ อันนี้ ข้อเสียนะข้อเสียก็คือเอาไว้อัดเสียงเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเลยนะครับผม เหมาะกับการ broadcast เนี่ยรู้สึกว่าเสียงออก ข้างเดียว ออกข้างขวาข้าง <laughs> ซ้ายนะฮะซ้ายหรือขวาซ้ายมั้งนี่ครับมอนิเตอร์ผมสลับข้างนะกดตรงนี้ครับผมมันจะมีปุ่มที่เป็น mono สายบางอีกเห็นกันหรือเปล่า นะครับตรงนี้นะฮะผมจะลองกดดูโลโลทีนี้ออกคู่แล้วดังเลยทีนี้นะครับ ใช้ได้แล้วครับผม นี่ไม่ต้องเปิดคอมก็ได้นะครับใช้งานได้แล้วนี่ หูฟังตรงนี้ก็เอาหูฟังมาเสียบได้นะครับผมมีหูฟังอยู่ตัวหนึ่งโอเคเนาะ ประมาณนี้แหละเอาละเดี๋ยวผมจะ ลอง ไป ต่อกับคอมพิวเตอร์ดูนะเอาเบา ปิดเสียงไมค์ก่อน เฮ้ยเสียงดีเลยนะเนี่ย โลโลโล 1 2 3 4แต่ ได้ใช้ได้เลยนะครับอ่ะคัดก่อนเดี๋ยวไปต่อกับคอมพิวเตอร์บ้างนะครับ2คอม2เครื่องเนี่ย ต่อยังไง โอเคครับผมก็มีเสียงพัดลมนิดนึงนะครับพอดีร้อนไม่ไหวนะเอาล่ะวิธีการต่อคอมนะครับก็ มาข้างหลังตรงนี้เหมือนเดิมนะครับก็ปุ่มตรงนี้ นะครับ power source ตัวนี้ นะครับเลื่อนให้มาเป็นฝั่งนี้นะครับฝั่ง PC นะครับตรงนี้ เมื่อกี้ผมใช้โหมดนี้นะครับในการทำให้มันเป็นคล้ายๆ preamp หรือว่าเป็นอะไรนะ เป็นพอร์ตเป็นแบบในตัวนะครับเป็นพอดแคสต์ในตัวนะครับอันนี้อีกโหมดหนึ่งนะครับเป็นPC in นะครับอันนี้เป็น PC เนี่ยอันนี้ผมจะต่อเข้ากับคอมเครื่องนี้นะฮะ แล้วนะครับผมจะอัดเสียงผ่าน output ตัวนี้นะครับ โดยการต่อสายนะครับอีกสายหนึ่งก็คือเส้นนี้นะครับต่อไปอีกเครื่องหนึ่งที่อยู่ ข้างล่างตรงนี้นะครับข้างล่างตรงนี้นะครับยังไม่ได้เปิดนะฮะ เดี๋ยวเปิดเครื่องข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับ จะได้อัดไปเลยพร้อมกันทดสอบการใช้งานจริงๆนะครับวันนี้เดี๋ยวผมเสียบ output นะครับตัวนี้ก่อน output นะฮะ อันนี้ไปเข้าคอมที่อัดเสียงนะครับผมคอมบันทึกเสียงนะฮะหรือว่าเครื่องยิง stream นั่นเองนะครับผม แล้วแต่จะเรียกนะ เครื่องที่ใช้ยิง stream นะฮะอัดตัวนี้นะครับ ส่วนที่ตัวที่เล่นก็ต่อสายตัวนี้เข้าไปที่เขาแถมมานะครับตัวนี้ นะครับ ก็เสียงพัดลมดังนิดนึงนะครับขออภัยด้วยละกันนะฮะ ก้มหน่อย อันนี้น่าจะเป็น กระดาษเฉย นะครับน่าจะพอดีนะครับไม่ยาวเท่าไหร่ประมาณเมตรนะครับเมตรกว่านะเมตรยี่ป่ะเนี่ย ประมาณเมตร20นะฮะสายตัวนี้ คล้ายๆสายเครื่องปริ้นเลยนะครับถ้าใครอยากได้ยาวก็ซื้อมาเปลี่ยนนะฮะเอาแบบยาวๆได้นะครับ อันนี้ผมต่อผ่านสายนะฮะ สายเพิ่มความยาว USB นะครับนี่เสียบเข้าไป นี่สายเพิ่มความยาวผมอยู่ใต้โต๊ะตัวนี้นะครับสีฟ้าตัวนี้นะครับร้านผมมีขายนะครับต่อไปคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นก็คือเครื่องที่เล่นอยู่ตัวนี้นะฮะ นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองต่อดูนะครับ เดี๋ยวกด Record ตัวที่อันนี้ก่อน Start Recording โอเค ทีนี้ต่อครับผม ต่อเข้าไปครับ ฟึบ มาดูด้านหน้าครับไฟเข้าแล้วตอนนี้ นะครับไฟเข้าแล้ว แล้วก็ มี ตรงไอ้คอมเนี่ยจะมีขึ้นมาแล้วครับตอนนี้นะฮะ อันนี้เสียงจะเป็นจาก กล้องนะครับภาพจากคอมพิวเตอร์นะฮะ เขาบอกว่า set up a driver นะครับคลิกเข้าไป มีเพิ่มเข้ามานะครับผม My audio อันนี้ไม่ใช่ฮะ driver is ready เขาบอกว่าพร้อมแล้วอ๋อนี่ไง HD 2นะครับ ชื่อเป็น HD 2นะ โอเค แล้วก็มาคลิกขวาตรงรูปลำโพงตัวนี้นะครับผม เลือกที่ Sound เลยครับ โอเคขึ้นมาแล้วนะฮะ จากนั้นไปที่ Playback นะครับก็จะเป็นรูปหูฟังขึ้นมานะฮะ ขอดู Property หน่อยนะครับผม Level 100 Microphone 100 Bass Boost Loudness Advanced สูงสุดนะครับ24 บิตนะครับ109เอ้ย12,000 กิโลเฮิรตซ์ไอ้12,000 เฮิรตซ์นะฮะหรือว่ากิโลเฮิรตซ์ หรือว่าจะปรับเป็น48,000 ก็ได้นะครับคุณภาพสตูดิโอเลยผมลองเอาสูงสุดเลยแล้วกันแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคกด apply นะครับกดโอเค recording นะครับ recording เขาก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ property นะครับ level 60นะฮะ advanced แล้วก็อุ้ย เสียงไมค์ไปถึงนี่เลยเหรอ อุ้ยไมค์ปรับได้สุดเลยนะครับ24 บิต12,000 เฮิรตซ์นะครับเหมือนกับเสียงที่ออกไปเลยนะครับผมปรับได้ละเอียดสุดเลยนะครับเอาละตั้งตรงนี้เสร็จนะครับ ก็มาตั้งตรงโปรแกรมด้วยนะครับผมบางทีนะฮะ โปรแกรมก็เลือกเป็น Audio HD 2 โอเค ไมค์ก็ไปที่ Property แล้วก็เลือกเป็น Microphone HD 2 นะครับ2ขีด <laughs> ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ลองนะครับ ต่อ Output นะครับเข้ามอนิเตอร์เหมือนเดิม กดเปิดนะครับต่อนะครับสัญญาณ out แต่ความจริงผม จะให้มาตรฐานต้องใช้เป็นแจ็คข้างหลังที่เป็น unbalance นะครับ unbalance จะเหมาะกับมอนิเตอร์นะครับ แต่ว่าแจ็คผมยังมาไม่ถึงนะครับสั่งไปแล้ว ใช้ตัวนี้ไปก่อนได้นะครับใครที่ไม่มีนะครับแล้วก็ใครที่ มีอุปกรณ์เหมือนผมก็ต่อเหมือนผมได้นะครับผม เอาละต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ใช้ไมค์คอนเดนเซอร์เหมือนเดิม คอนเดนเซอร์ตัวเมื่อกี้เลยนะครับที่เราลองกันนะครับผม เอามอนิเตอร์ขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วกัน ขออภัยเสียงพัดลมด้วยนะครับดังหน่อยนะครับผม อากาศมันร้อนนะครับ โอเคต่อเข้าไปนะครับมีเสียงนิดนึงนะฮะ โอเคต้องถอยหน่อย เอาละโอเคละ นะครับ ตอนนี้ระดับเสียงก็ เอ้า ระดับเสียงมันเข้าไปในนี้เลยครับผม ยังไม่ได้เร่ง gain เลยอ๋อผมเร่ง output ไว้นะฮะ อันนี้พอผมเอ้า มันเข้าโดยตรงเลยเหรอเดี๋ยว โลโล โลโล เสียงมันเข้าโดยตรงเลยครับเข้าไป OBS เรียบร้อย พอผมเร่ง gain หน่อยโลโลโล โลโลอ๋อ output ก็คือ อ๋อ output นี่มันเป็นของ มอนิเตอร์เลยครับ โลโลโลน่าจะใช่นะครับเป็นของมอนิเตอร์นะ gain ตัวนี้ไม่เกี่ยวเหรอ โลโล เอ้าทำไมผมเบาตรงนี้แล้ว ทำไมไมค์ in ในนั้นมันเอ้ยมันรวนปะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ งงแล้วเนี่ย loopback loopback คืออะไรครับ กด loopback ได้ไหม loopback loopback โลโล โลโล โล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  อาจจะมีแบบ จีนิดนึงเพราะว่า สายไมค์ของผมเนี่ยมันจีนะครับผมสายไมค์มันจีนะโอเคเสียงประมาณนี้เลยนะครับก็ใครที่พีคไปนิดนึง ใครที่ ดู OBS อยู่ในคอมก็เสียงประมาณนี้นะครับ เนาะ เอาล่ะเดี๋ยวผมลองเปิดเพลงดีกว่านะครับเดี๋ยวเบาเสียงไอ้คอนเดนเซอร์ก่อน เดี๋ยวผมลอง test เพลงดูนะครับว่าเสียงมันจะออกมอนิเตอร์ไหม เปิด YouTube เลยครับผม อันนี้เสียงจากกล้องแล้วกันนะครับอุ้ย <laughs> โคโยตี้เลย เดี๋ยวก่อนนะ เอาเป็นกลองแล้วกันนะครับกลองเต้ยโขงเลยกัน ลองดูนะครับ เดี๋ยวเบาเอาพูดก่อนนะครับเดี๋ยว
เตรียมโดนปักโปร Galaxy
โอเคเสียงโฆษณาขึ้น
500 พร้อมแล้ว
เครื่องเล่นก็ขึ้นนะครับปกติหมดเลย ถึงแม้ผมจะเบาเสียงไมค์แต่เสียงไมค์ก็ยังเข้าอยู่นะครับงงมาก เนี่ย ผมเบาเกรนสุดแล้วนะเนี่ยคืออะไรยังไงไม่เข้าใจงงมาก ลองปรับอันนี้เอา ของข้างเดียว อันนี้สองข้างโอเคถูกต้อง ดังไหมเนี่ย เฮ้ยเพลงไม่ดังเหรอ โฟนไม่เกี่ยว น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้นะครับ loopback ตัวนี้นะครับ เห็นหรือเปล่า loopback นะครับ ต้อง กด loopback ด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเพลงมันไม่ออกนะฮะ เอ้ยทำไมเบาจัง เอาออก อ๋อ ผมกดตัวนี้ loopback loopback อันนี้ก็ลองใช้ดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลย ทำไมเสียงมันเบาแปลกๆ โอ้ผมเบา <laughs> YouTube ไปนี่เอง โอ้โห ดังเลยนะครับผม โลดังเลยครับผม ทีนี้ก็บันทึกเสียงได้เลยนะครับ ตามสบายเลยฮะ โอเค เอาล่ะ เดี๋ยว แล้ว หลายคนอาจจะสงสัยแล้วไอ้ เครื่องบันทึกเสียงละเครื่องที่เป็นเครื่องยิง stream ละ เดี๋ยวผมเปิด OBS เครื่องยิง stream แป๊บหนึ่งนะครับผม <laughs> เราไปดูว่าเสียงอะไรจะเข้าไปบ้างนะครับ ใน OBS นะฮะ Start Recording โอเค แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ ปิดไมค์ตัวนี้ก่อน โอเค เลือกตรง ไมค์ให้เป็น property เดี๋ยวก่อนนะ งงแล้วเนี่ย นี่ไง line in กดเป็น line in แบบ โอเค อันนี้ line in นะครับผม ใช่ป่ะเนี่ย line in line in Realtek นะครับผม ถูกแล้ว line in Realtek กดโอเค เสียงดังมากเลย output เดี๋ยวผมจะลองเบา output ดู อ๋อ โอเค จะ เบานะครับ เบามาก ประมาณนี้ นะฮะ peak แล้วอะ peak แล้วแรงมากครับ output อย่างแรงเลยครับผม รู้สึกว่า แรงเดี๋ยวลองเปิดเพลงดูนะครับเป็น โอเค เสียงเข้านะครับตอนนี้ ดูจากกล้องก็ได้นะครับ เข้าโอ้ ตอนนี้เสียงเข้าไปเรียบร้อยเลยฮะ ไม่รู้ว่าดังหรือพีคนะ เดี๋ยวต้องไปฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม โลโล โลทดสอบทดสอบ1 2 3โอเคผมหยุดไอ้เครื่อง OBS เครื่องเล่นไปก่อนนะ โลโล test test อันนี้เครื่องอัดครับผมเป็นยังไงบ้างนะฮะ หยุดเพลงก่อน โอเคนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ เอาพุทผมน่าจะต้องเร่งที่มอนิเตอร์เอานะครับต้องเร่งมอนิเตอร์เอานะ <laughs> มัน ผมถ้า output ผมเร่งแบบดังๆนะครับเร่งดังๆคือแบบ peak เลย เครื่องอัดจะ peak เลยนะครับผม หรือไม่ก็ต้องไปเบานะครับเบาเสียงที่เครื่องอัดเอานะเครื่องบันทึกนะฮะหรือว่าเครื่องยิงนะฮะ เครื่องที่เล่นก็สามารถที่จะเครื่องเล่นก็คือเครื่องที่ต่อ PC แจ็คตัวนี้นะครับก็สามารถบันทึกได้เหมือนกันนะครับบันทึกได้ ทั้ง2เครื่องเลยนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับการต่อใช้งานนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอา เบาอ่ะ <laughs> ผมจะเอา ไอหูฟังมาต่อตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อความสะดวกนะ โอเคสำหรับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับ การแกะกล่องและใช้งานนะครับ RIWORALQ24 ตัวนี้สำหรับมือใหม่นะครับกับการพอดแคสต์หรือว่าการ cast เกมนะฮะ รู้สึกว่าดูดได้ดีมากแล้วก็เสียงที่ออกมาไม่รู้ว่าเป็นที่มอนิเตอร์ผมหรือเปล่าต้องไปฟังใน OBS เอานะครับว่าเสียงมันดีมากน้อยเพียงใดนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่นะครับคลิปถัดไปนะฮะขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เนาะอันนี้เสียงผ่านลำโพงนะจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีแหลมๆหน่อยนะครับปกติ BM 800มันไม่ขนาดนี้นะครับมันจะ นั่นแหละ <laughs> เท่าที่เคย บันทึกมานะครับผมโอเคเนาะ เสียงใน OBS น่าจะโอเคแหละนะครับน่าจะไม่แตกนะ โอเควันนี้ลาไปก่อนครับกดไลค์กดซับกดแชร์ให้ RID HiFi ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ